อ่าฝึกบาล่างแล้วครับ หาจังหวะให้ถูก ตึงมือดึงช้า ดึงช้า อ่าเพิ่มความเร็ว ขาจะหยุดครับขาจะหยุด อ่าดึงช้าดึงช้าดึงช้าให้ร่มช้าอ่าสร้างความเร็ว เยี่ยม จากการ กางร่มทำทุกอย่างเองแล้วครับ นี่เป็นการฝึกบาล่างแล้ว อ่ามีลมนะกำลังดี แต่ถ้าไปเล่นทางลมทะเลใกล้ๆทะเลเลยมันจะเนียนกว่ามันจะฝึกง่ายกว่าแบบนี้ครับ อ่าอย่างนี้ลมมันผ่านสิ่งกีดขวางมา มันต้องควบคุม ร่มให้ดีนิดนึง เพราะลมที่มามันจะไม่ smooth เท่าไหร่ อ่านี่ครับเราฝึกพื้นฐานการเล่นร่มร่อนด้วย การเล่น PARAMOTOR ได้ด้วย ฝึกพื้นฐานแน่นอยู่แล้วครับที่นี่ อ่าน้องก็หัดเคลียร์ร่มเองทุกอย่างแล้วเริ่มแล้วเริ่มจะปล่อยแล้ว อ่าลอง reverse หมุนให้ถูกด้านนะ เอต้องไม่โดนเส้นอื่นทับ มีลมกำลังดี ถอยหลังต่อเนื่อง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 อ่าดีดีหมุนตัว เดินสร้างความเร็วสร้างความเร็วก่อนออกตัวเร็วก่อนออกตัวเร็วก่อนน้องอย่าช้าช้าหมดแรงอย่าไปดึงเยอะดึงเยอะหมดแรง อ่าดึงร่มช้าดึง ค่อยๆเดินดีอ่าสร้างความเร็ว วิ่งดีหัดเลี้ยวซ้าย อ่าพอซ้ายไปกันขวานิดๆดีมาก พอไปทางขวาเข้าหาลม อย่าลืมนะก่อนหยุดดึงเบรกก่อน หมดแรง <laughs> ดูดูอาการหมดแรง <laughs> ไปพักก่อนไป อ่าเปิดปากเซลเปิดร่มด้วยให้ดีกว่านี้ กระตุกมือหน่อยกระตุกเอกระตุกหน่อยเอออ่ะ วางให้สวยนะ วางร่มให้สวย เดินเข้าไปหามันอีกนิดนึง เดินเขาเรียกเดินทิ้งเอ พอร่มสับไปครึ่งนึงคราวนี้ก็ทิ้งเอไปเลยให้มันเปิดมันจะเปิดเอง อีกทีนึงขออีกทีนึงเคลียร์ร่ม ไม่ต้องสูงนัก รักษาแรงตึงเอาทิ้งเอ เออใกล้เคียง <laughs> ไม่ reverse นะเอา forward โอเคได้เลย ตอนที่ดึงเออะมีแรงเท่าไหร่ใส่เข้าไปเลยน้องเวลาน้องมีเครื่องมันหนักกว่านี้ อ่าต้องอย่าช้ายกขึ้นมาเลย ดีมากจังหวะดีน้องทำได้ดี อ่าลองไปซ้ายเลยมีระยะเวลาเดินซ้ายกันขวาไว้ พอล้มเอียงซ้ายกันขวาอย่ากวนเยอะเดินต้องเดินด้วยต้องเดินด้วย ดี อ่ามาขวาหน่อยครับ ค่อยๆกันขวาอย่าช้าจนเกินไป ดีมากคุมร่มโดยไม่ต้องมองร่มเลยดีมากหากลางก่อนน้องหากลางก่อน แล้วค่อยวางร่มใหม่ ดี สมบูรณ์แบบ ร่มยังเอียงอยู่ไม่ต้องรีบวางแก้ให้กลางก่อนแล้วก็วาง มันจะดูว่าเราเป็น เออเราไม่มั่ว ลักษณะแบบนี้
มันหลอกเราอ่ะ
ดูดิลมหายแล้ว
มันหลอกเราอ่ะ
อ่าเวลากางร่มเปิด ผ้าร่มให้มันเยอะหน่อยพื้นพื้นที่มันเยอะๆหน่อย เวลาดึงมันจะได้กินลม โหลมแผ่วๆ เบาๆ เดี๋ยวแรงเดี๋ยวเบา คุมให้ดีแล้วกัน วิ่งอย่างเดียวครับประเมินลมด้วยประเมินลม ปล่อยเอถูกจังหวะได้ อ่าน้องประเมินลมมาดูจังหวะไหนควรจะดึงไม่ควรดึงแล้วแต่ ลมไม่มีก็ต้องสร้างความเร็วมากขึ้น ยกให้เร็วยกให้เร็ว ยิ่งเร็วยิ่งเหนื่อยน้อย มีแรงตึงอยู่ตลอดเวลา แรงตึงตลอดเวลาอ่า สร้างความเร็ว ดี ก่อนหยุดดึงร่มช้าก่อนนะ ดีวางร่มให้สวย เยี่ยม